สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะไปเดินเล่นแถวย่าน Brooklyn กันค่ะ ซึ่งเป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์ที่มันแบบมีเสน่ห์แล้วก็มีมนต์ขลังเลยนะคะ และยังเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่ชาว New Yorker หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะมาอาศัยอยู่ย่านแถวนี้ค่ะ และในคลิปนี้นะเราก็จะพาทุกคนนะไปเดินเล่นแถวดัมโบกัน ซึ่งเป็นย่านริมน้ำที่มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ยังจะพาทุกคนนะคะไปแถว Brooklyn Height ค่ะ เป็นย่านที่มีตึกเก่าที่มีความสวยงาม เรียกได้ว่าบ้านแถวนี้นะแบบมันสวยมากๆเลยอะทุกคน จะเป็นยังไงนั้นวันนี้ก็ห้ามพลาดเนอะเจ้าไปเจอกันเลยไป ก็นิวยอร์กอ่ะรถไฟก็อย่างนี้แหละ เริ่มต้นก็อยากจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าแถวย่านนี้ Brooklyn เนี่ยมันก็ <clears throat> มีความน่าสนใจในหลายๆมุมเนาะมันมีประวัติศาสตร์แลนด์มาร์คที่สวยงาม แล้วก็มันมีความแบบผสมผสานของความทันสมัยบวกกับความเก่าแบบคลาสสิกอะผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยเนาะทำให้เป็นที่แบบนักท่องเที่ยวเนี่ยก็อยากจะเข้ามาเยือน แล้วก็ด้วยตัวของชาว New Yorker เนี่ยก็อยากจะมาอาศัยอยู่แถวย่านนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรทำนองนั้นเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องแบบมา ถ้าเกิดไม่มาแถวย่าน Brooklyn ดัมโบเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนิวยอร์กกันเลยทีเดียวนะก็ว่าได้ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันตรงย่านของมุมมหาชนนะ ที่ใครหลายๆคนมาเที่ยวนิวยอร์กก็จะต้องมาตรงช่องนี้ ซึ่งมันก็คือตรงดัมโบนะคะ ช่องนี้มันมีอะไรดีเหรอ คือช่องนี้นะคะ พอเรามองลอดสะพานตรงนี้ไปเห็นไหมอันนี้คือสะพานแมนฮัตตันบริดจ์นะคะลอดช่องนี้ไปเนี่ยจะเห็นตึก Empire State เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยในช่องนี้ก็เลยเป็นเหมือนจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะ ที่ถ้าใครมานิวยอร์กต้องมาตรงนี้ถ้าไม่มาเนี่ย ไม่ถึงนิวยอร์กแน่นอน เราเชื่อว่าทุกคนที่มาเที่ยวนิวยอร์กต้องมาตรงนี้แน่นอน
Straight up. It's just a laid back vibe, baby.
เมื่อก่อนนะถนนตรงนี้นะมันก็คือรถวิ่งผ่านปกติค่ะ แต่ด้วยความที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวย่านนี้เยอะแบบมากๆอ่ะแล้วรถมันก็คือแบบ เดินทางแบบคือคนจะชนรถกันอยู่แล้วอะเขาก็เลยปิดถนนเส้นนี้ไปเลยทุกคนตอนช่วงโควิดเนาะปิดถนนเส้นนี้แล้วก็ทำเป็นจุดแลนด์มาร์คให้คนมายืนถ่ายรูปอะไรกันตรงนี้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกันไปเลยทีเดียว แล้วก็มีคนมานั่งเล่นนั่งชิลเนาะกินกาแฟ มีคนมาขายรูป บางคนก็คืออย่างเห็นนะ อย่างคนที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ก็คือเตรียมกางวาดรูปแล้ว เนี่ยเขาก็จะยืนวาดรูปอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นนะเขาเรียกว่า drawing of New York นี่เขาก็จะวาดรูปเป็นวิวอยู่ตรงนี้ ขายรูปได้ด้วยแหละ
Okay.
มีคนมาถ่ายรูป wedding ถ่ายรูปมาเที่ยว มีรถไอติม <laughs> รถไอติมนี่ บังเอิญหรือว่าอยู่ตรงนี้อยู่แล้วขายอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้ก็คือ <laughs> รถอะต้องหยุดเพื่อให้คนยืนถ่ายรูปอะทุกคน
Straight up. It's just a laid back vibe, baby. Straight up.
วันนี้วันอาทิตย์มีตลาดนัดด้วยค่ะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นเหมือนตลาดนัดงานศิลปะ เหมือนแบบขายของ handmade หรืออะไรเงี้ยนะคะ นี่เขามีเปิดเสาร์อาทิตย์พอดีเลย อ๋อ นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบ วันเสาร์อาทิตย์ทั่วไปของ Dumbo เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใต้หลังคา ไอ้ไม่ใช่ช่องใต้หลังคาใต้สะพาน <laughs> โอ้เท่เลย เพราะคนก็เยอะอยู่นะเนี่ย ขายของเก่าอะเนี่ย แบบ วินเทจ เครื่องเงิน นี่ปารีสเจ้าภาพโอลิมปิก โหแพงอยู่นะเนี่ยพวงกุญแจแบบ15เหรียญอะ เครื่องประดับแหวนจิวเวลรี่สร้อยต่างๆนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้า มีกระเป๋า มีอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน โห เครื่องหนังอะไรเงี้ยนะ เหมือนตลาดนัดมหาลัยอะไรเงี้ย <laughs> มีเครื่องเงินด้วยแบบเป็นช้อนแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องเงินอ่ะ เราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะเขาขายกันแพงอยู่นะคะ เราเคยไปตามร้านวินเทจเนี่ยเขาสะสมกันเป็นคอลเลกชันแบบ อันนี้ปีไหนปีไหนอะไรอย่างนี้เลยนะ สวยดีอันนี้เป็นที่ตักเค้กปะ นะ ดูดิ เท่ดิ How much?
$4.
$4 อ๋อ
12 on the bigger pieces like
โอเค อันนี้4เหรียญนะ ถ้าอันใหญ่12เหรียญ เนี่ย ขายของกันเนาะแล้วก็ตึกอยู่ข้างหลัง คนก็ออกมาเดินเล่นกันวันอาทิตย์แบบวันหยุดอ่ะ โอ้หมวกนี่เท่ดีนะเนี่ย มีถุงผ้าขายด้วย ถุงผ้าใครสนใจมั่งไหม ถุงผ้าเท่ป่ะ อ๋อ Concrete Junction เอ้ย Concrete Jungle เฮ้ยทุกคนเราเจอเสื้อตัวนี้น่ารักมากเลย นี่ I love New York นี่เราก็มาดูราคากันนะคะ เสื้อตัวนี้ 95 เหรียญ เสื้อเปื่อยนี่ 2002 เบตตี้ นี่เฮ้ยร้านข้างๆ อันนี้คือ NYC Camera King เขามีขายแบบกล้องนะ แล้วก็ฟิล์มแบบฟิล์มเก่าๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า มันเป็นรูปอะไรบ้าง หุยอันนี้เขาเรียกว่าฟิล์มอะไรนะคะพี่ไผ่
ไม่รู้จำไม่ได้120ไง
เห็นเปล่าวะ นี่ โหเท่นะ ก็คือเขาขายฟิล์ม เก่าๆเนาะ แล้วก็มีทั้งรูปภาพ แล้วก็มีเลนส์มีกล้องโอ้กล้องเก่าๆเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า สายกล้องนะคะ ดู ว้าว คนเยอะแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้พวกแบบ Rolleiflex ป่ะ พวกกล้องฟิล์มโหกล้องฟิล์มเยอะมาก โอ้เลนส์เต็มเลย กล้องวินเทจ เราเคยเห็นร้านอย่างเงี้ยที่เมืองไทยอ่ะที่เขาแบบ เยอะมากเลยนะตอนเนี้ย โอ้นี่กล้องเท่เลย นี่ เลนส์เต็มเขาเรียกเราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรบ้างอะนะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ ตึกบริเวณนี้มันจะมีลักษณะเหมือนแบบ warehouse อะไรเงี้ยเห็นป่ะทุกคนมองเห็นไหม เมื่อก่อนเนี้ยมันก็เป็นแบบโกดังเป็นโรงงานเป็นอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นภาพจากภายนอกเนี่ยมันเป็นเหมือนโกดังเนาะแต่ข้างในเนี่ย renovate หมดแล้วนะคะ คือแบบเป็นทำให้มันเป็นร้านอาหารหรือว่าทำเป็นเหมือนออฟฟิศ ต่างๆเลยค่ะ เพียงแค่กรอบข้างนอกที่มันครอบไว้เนี่ยยังมีความเก่าอยู่ แต่ข้างในนี่ก็คือ renovate หมดแล้วนะ นี่ก็คือเสน่ห์ของย่านดัมโบค่ะ ซึ่งย่านตรงนี้นะ ตึกมันก็จะดูทันสมัยกว่าที่เราจะพาไปอีกที่หนึ่งนะ ที่เป็นแบบ Brooklyn Heights แล้วก็ให้ดูภาพตรงนี้ไว้ก่อนโหมันเท่มากเลย ถนนหนทางเนี่ยนะคะ แถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นแบบ cobblestone นะคะ ซึ่งมันก็คือเหมือนถนนสมัยก่อนน่ะที่เขายังเก็บไว้อยู่อ่ะ มันก็จะมีความแบบคลาสสิกเนาะความเก่า แล้วก็ ถนนที่มันซ่อมทำใหม่นะมันก็ผสมผสานกันอยู่ใกล้ๆกันหมดเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนคะเรามีคำถามเราจะถามว่าถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยที่ดัมโบย่านเนี้ยนะ มันเหมือนที่ไหนที่เมืองไทยถ้าเกิดใครดูคลิปจบแล้วเนี่ยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะว่ามันเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนแถวไหนว่าเราก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ใครคิดออกก็คอมเมนต์มาด้วยนะเจ้า ตึงตึงตึงอุ้ย ผิดประตู ผิดประตู ไม่ชดา ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ร้านกาแฟนะ แต่ว่ามันเป็นร้านกาแฟที่ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังไปซื้อกาแฟก่อน
A few minutes later.
มาแล้วค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ที่ร้านกาแฟที่ชื่อว่าอูซางินะคะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟแต่ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟธรรมดานะ ที่นี่นะยังเป็นแบบที่แสดงงานศิลปะ แล้วก็มีหนังสือศิลปะ มีงานศิลปะต่างๆ มากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะ ที่เนี่ยยังเป็นเหมือนจุดของ community อะค่ะ คือเหมือนกับคนที่เขามีความรักในด้านงานศิลปะอะไรเงี้ย ก็จะมารวมตัวกันมาคุยงานกันมาจัดงานแสดงอะไรกันอยู่ที่นี่ ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะของย่านแถวนี้ เป็นมุมมหาชนนะคะ ยิ่งตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกนี่โห สวยมาก มุมนี้ค่ะ โอ้โหคนเต็มเลยวันนี้ เด็กๆมาเล่นกัน คือเป็นมุมตรงกลางนะคะ ระหว่างสะพานแมนฮัตตันบริดจ์แล้วก็ Brooklyn บริดจ์ค่ะ หลายๆคนคงเคยเห็นเนาะตาม ไม่ว่าจะภาพยนตร์หรือว่าตามโฆษณาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่คนมาถ่ายหนังเยอะมาก <laughs> เด็กๆก็มาเล่นคลื่นกันค่ะ <laughs> คลื่นที่มีอยู่เบาๆนะ น้ำตรงนี้เป็นน้ำเค็มหรือน้ำจืดคะทุกคนให้ทาย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก <laughs> ตรงนี้มันก็เป็นที่ที่โรแมนติกมากๆเลยนะ คู่รักเนี่ยจะต้องมา จุ๊บๆกันแถวนี้แน่นอน เพราะว่ามันเห็นบรรยากาศแล้วมันแบบอยากหอมแก้มอ่ะ น้อง <laughs> ร้อนเหรอ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโกดังนะคะที่ภายนอกดูเหมือนเป็นโกดังเก่าๆ แต่ข้างในนั้นก็คือเป็นร้านค้าค่ะ อย่างร้าน West M ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังเลยนะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะถูกสร้างอยู่ข้างในคือ renovate หมดแล้วแหละเหมือนที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ แต่นี้ให้มาดูอีกมุมหนึ่งที่ก็เป็นที่ renovate เหมือนกัน โหร้านนี้นะคือมุมกินข้าวทุกคนลองดูสินั่งกินข้าวเห็นวิวสองสะพานนะ ฟินแต่ ใครอยากมากินข้าวนั่งดูวิวแถวนี้ก็ลองดูร้านแถวนี้นะ แล้วก็จองที่นั่งแบบริมทาง ฟิน หรือเราจะเข้าไปนั่งกินเป็นตัวอย่างดี <laughs> โอเคโห ตรงนี้ก็จะเป็นม้าหมุนนะคะ ที่แบบเด็กๆก็จะเข้าไปเล่นกันเต็มเลย ผู้ใหญ่เด็กเล่นได้หมดเลยนะ รอบหนึ่งน่าจะประมาณแบบ3เหรียญหรือ3ไม่เกิน5เหรียญอะเราจำไม่ได้เหมือนกัน แต่มันก็จะมีเวลาเปิดปิดนะ แล้วก็มีวันหนึ่งอะที่เขาปิดเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลให้ คนที่มาจะได้ไม่มาเก้อ นี่ไงเขาปิดวันอังคารนะคะทุกคน เปิดทุกวันนะคะ 11 โมงเช้าปิด 6 โมง 50ปิดวันอังคาร วันอังคารบัดดีมาเนอะปิดเนอะ ได้แล้วค่ะ จะเข้าไปเล่นแล้วค่ะ ไปค่ะ คุ้มมากเลยนะทุกคน3เหรียญ เลือกก่อน เอาม้าตัวนี้ก็ได้ ม้าตัวนี้ดีกว่า อ้าว มีคนขึ้นพอดี ตัวนี้ก็ได้ บายน้องตัวนี้นะ มุมจากม้าหมุนนะคะทุกคน ถ้าทุกคนมาขึ้นม้าหมุนก็จะได้เห็น วิวแบบนี้ <laughs> ถ้าไม่ขึ้นม้าหมุนไม่ได้เห็นนะทุกคน นี่ ว่าเราจะพาทุกคนขึ้นม้าหมุนไปด้วยกัน ฮิฮิกลับ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Past Life นะคะ ก็คงจะคุ้นกับมุมนี้เป็นอย่างดีไหมตรงนี้นะก็คือจุดที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Past Life ค่ะ แล้วก็มันเป็นมุมที่แบบสวยมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้ที่เรานั่งอยู่อ่ะ มันก็มองไปเห็นแบบวิวแมนฮัตตันอ่ะสองสะพานเนาะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า Brooklyn Bridge Park นั่นเองเป็นที่พักผ่อนริมน้ำแล้วหนังเรื่อง Past Life มันก็ถ่ายแบบมุมนี้ได้สวยมากๆเลยอ่ะ โอ้ และที่สำคัญนะคะ แถวบริเวณนี้ยังเป็นที่ตั้งของ Headquarter บริษัทสตาร์ทอัพใหญ่ๆ หลายๆ อันเลยนะคะ ของนิวยอร์กเนี่ยอย่างยกตัวอย่างมีบริษัท Etsy นะ ที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นเนี่ย แต่ว่าตอนนี้นะก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างพี่อเมซอนเนี่ยที่เขาขยายกิจการใหญ่โตเนี่ยทำให้ตอนนี้ Etsy เนี่ยก็หลุดอันดับไปแล้วค่ะ แถวนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เป็นท่าน้ำที่ขึ้นเรือที่เราเคยพามาขึ้นเรือ เป็นเฟอร์รี่นานแล้วสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ที่เราแนะนำว่าถ้าใครมาเที่ยวนิวยอร์กนั่งเรือเล่นเลยค่ะ รถไม่ต้องติดนั่งดูชมวิวตลอดสองข้างทาง แล้วก็อยากขึ้นท่าไหนก็ขึ้น park นี้สวยนะ บอกเลยว่าถ้ามานั่งเล่นนั่ง มาวิ่งมาปั่นจักรยานก็คือฟินสุดๆ แถวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองของนิวยอร์กเลยล่ะค่ะ มีตึกอพาร์ตเมนต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากเลย อย่างตึกที่เราจะขึ้นรูปให้ดูเนี่ยก็คือตึกชื่อ The Olympia นะคะ ราคาที่ซื้อเนี่ยอยู่ที่ 600,000 เหรียญนะคะ ไปจนถึง 17.5 ล้านเหรียญเลยนะทุกคน โห มันแพงแต่ว่านะ แต่ว่าวิวมันสวยอันนะ ทำไงได้ โอ้มุมนี้ ถนน มีสองอันเห็นปะสองชั้น ก็คือฝั่งขาไปและฝั่งขากลับ เห็นไหม เวลาเราไปทำงานเราไปทางนี้ค่ะเรากลับข้างชั้นบน เขาทำทางเดินได้สวยดีนะ โอ้มุมนี้ก็สวย อันนี้เป็นโรงแรมหรือเปล่า เพียเฮา ดูมุมนี้ดิ
Wow!
เท่เลยนะ ถ้าเกิดสายสถาปัตย์นี่น่าจะ หลงรัก อันนี้คือกีฬาอะไรไม่รู้ที่มันเหมือนเทนนิส แต่ว่ามันเป็นไม้เหมือนไม้แบบปิงปองขนาดใหญ่อะ เออ แต่ว่าลูกมันเป็นลูกอย่างงี้ไง ลูกแบบมีรูอะ เนี่ย Hi.
และแล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ นี่ก็คือย่าน Brooklyn Height นะคะ ย่านที่มองไปทางไหนก็สวยไปหมด บ้านก็สวย ถนนก็สวย คืออยู่แถวนี้นะ ถ่ายรูปยังไงก็สวยอะ โอ้ย มันเป็นที่พักอาศัยที่หลายๆคนนะคะ ใฝ่ฝันว่าอยากจะมาอยู่สักครั้งหนึ่งเนาะในชีวิต ถ้าเกิดมีปัญญาก็อยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งถ้าอยู่แถวนี้ ซึ่งเขาบอกว่าแถวนี้นะ <coughs> มีคนดังระดับแบบ คนในทีวีอะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ นักแสดงดาราดังๆอะที่มาซื้อบ้านอยู่แถวนี้นะ แล้วก็เหล่ามหาเศรษฐีอะไรเงี้ยก็มีอยู่แถวนี้กันเต็มเลยค่ะ งาม งามแต้งามว่า ถ้าถูกหวยจะมาซื้อสักหลังหนึ่ง <laughs> สะอาดเรียบร้อย ใบไม้ไม่ร่วงไม่หล่นเลย <laughs> คือกวาดหมดแล้วจ้ะ ไม่ใช่ว่าใบไม้มันไม่ร่วง <laughs> มีความสุขแต่นะ บ้านนี้สวยเนี่ย ดูผนังดิ มันเป็นแบบว่า เก่าๆอ่ะ ดูวินเทจมากเลย แล้วดูประตูหน้าบ้านกะฮะเนาะเหมาะเหมาะขนาด มีตำรวจด้วยมารักษาความปลอดภัย มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะ เปรียบเสมือนเป็นระเบียงบ้านของชาว Brooklyn Height เลยนะคะ ตรงนี้เรียกว่า Brooklyn Promenade ค่ะ นี่ เป็นระเบียงแบบว่าระเบียงไม่เชิงระเบียงมันเปรียบเทียบว่าเหมือนเป็นระเบียงจริงๆมันเป็นแบบว่าทางเดินริมน้ำหน้าบ้าน แต่ว่าเป็นชั้นบนชั้นลอยลงมาเนี่ย ก็จะเห็นวิวทั้งหมดของแมนฮัตตันเนี่ยเต็มตาเลย แล้วก็ตรงนั้นถ้าใครสังเกตเห็นก็คือป้าเทพีอยู่ตรงนั้นนะคะ ตัวน้อยๆยืนถือคบโพงอยู่ ตรงนั้นก็จะเป็นอุตสาหกรรมค่ะ เป็นเหมือนท่าเรือ แหลมฉบังอะไรประมาณนี้เปรียบเทียบให้ฟัง <laughs> นั่นก็จะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่อยู่ นี่ข้างหลังเราเนี่ยนะคะก็คือบ้านเลขที่ 8 Montague Terrace นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นบ้านที่มีการซื้อขายกันแพงที่สุดเลยนะในปี 2022 เนี่ย ราคาประมาณ 20 กว่าล้านเหรียญ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 700 กว่าล้านบาทอะทุกคน เอาไหม
<laughs> ถามว่า
<laughs> เอาไหม
<laughs>
เขาเรียกว่าไงนะ ยิ่งนานวันที่ดินแถวนี้มันก็แพงขึ้นเรื่อยๆเนาะ อีกสักพักก็ประมาณเป็นพันล้านแล้วล่ะ ซื้อตั้งแต่ตอนนี้นะคะทุกคนแนะนำ ย่านนี้นะคะ เราคิดว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบงานสถาปัตยกรรม หรือว่าสายสถาปนิกเนาะ เพราะว่าเราไป search ดูมาเขาบอกว่าบ้านแถวนี้นะ เป็นการสร้างแบบแนวสไตล์กอธิก แล้วก็เป็นแนวแบบ brownstone แล้วก็แบบ Greek Revival ค่ะ ซึ่งประมาณแบบ 600 กว่าหลังเลยนะคะ ที่สร้างสไตล์นี้ ถ้าเกิดใครที่มาเที่ยว แถวนี้นะ เพราะว่าดูคลิปเราเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ จะได้รู้สึกว่า อ๋อ มาดูเพราะเรา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครๆเขาก็มากันแถวนี้ แถวนี้นะคะก็เป็นถนนช้อปปิ้ง แถวย่านช้อปปิ้งของคนรวยแถวนี้ ร้านอาหารอะไรเงี้ยนะ แถวนี้ก็คือเป็นเส้นชื่อว่า Montague Street นะคะทุกคน เนี่ย เส้นนี้ทั้งเส้นก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ต มีร้านเสื้อผ้า ร้านอะไรอย่างเงี้ย ร้านขายของอ่ะ ร้านซักผ้า โห ดูร้านซักผ้าเขาดูไฮโซจัง อันนี้เป็นร้านแบบ cat cafe อ่ะทุกคน แบบคาเฟ่แมวอ่ะ นี่ น้องแมว น้องแมว ใครเป็นสาย ทาสแมวนะ มาเล่นแมวได้ ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันเนาะที่นิวยอร์กเนาะ อยู่นี่นี่เอง Cat Cafe Brooklyn แล้วก็นั่นนะคะ ทุกคนเห็นตึกนั้นไหม ตึกสีขาวสูงๆนั่นน่ะ ตึกนั้นนะคะ ก็คือบ้านที่คุณดาราชื่อดังที่ชื่อแมตต์ดามอนนะคะ เขามาซื้ออยู่ตรงนี้นะ ซื้อไปถึง 15.7 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500 ล้านบาท เขาไม่ได้ซื้อทั้งตึกนะทุกคน มันคือเพนท์เฮาส์ ก็คือห้องที่สูงที่สุดข้างบนนั่นนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะยังมีดาราดังศิลปินที่ชื่อว่าคุณเอเชแลนนะคะ ก็มาซื้อบ้านอยู่แถวนี้เหมือนกันนะ ถึงว่าเห็นรูปพี่แกลงอยู่แถว Brooklyn บ่อยมากเลย ว่ามีบ้านอยู่แถวนี้กะไอเอส ไอเอสวะ <laughs> ลอง ห้องเรียกเป็นคนแถวบ้านเลย ไอเอส หลังจากที่เดินสำรวจมาทั้งวันเนี่ยก็พอจะเข้าใจนะว่าทำไมคนถึงอยากจะย้ายมาอยู่ย่านนี้กันนะก็ลองสรุปมาก็ได้ประมาณว่าอ้าวหนึ่งมันก็เป็นย่านที่มีการผสมผสานของความแบบทันสมัยกับแบบตึกเก่าๆแล้วก็ความคลาสสิกของย่านน่ะได้อย่างลงตัวเลยค่ะแล้วสองนะคะก็คือคน Brooklyn เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาแบบ friendly อ่ะทุกคนก็คือเดินทักทายกันอะไรเงี้ยไม่ค่อยแบบใจร้อนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความแบบ chill ๆ vibe อยู่อะแล้วข้อที่3นะเราก็รู้สึกว่าแถวนี้เนาะมันก็มีทั้งแบบเป็น feel ของแบบเทคโนโลยีที่เป็นแบบพวกแบบ tech พวกบริษัทสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยตั้งอยู่บวกกับความแบบเป็น art อะที่แบบมีอะไรที่มันเป็นแบบศิลปะอยู่รอบๆตัวที่ไม่ได้ดูเป็นแบบเมืองจัดๆหรือแบบว่าโอ้โหธุรกิจจัดๆอะไรเงี้ยคนเล่นกีฬาอะไรเงี้ยดูดี <laughs> ชอบ เป็นจะได้พ่องล่ะคนดูจอบย่านนี่ก็วันนี้ก็ปามาแอลย่านตีน้องอ่ะจอบที่สุดเลยในนิวยอร์กนะก็ถ้าเกิดไผ่จอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตัวหน่อยเจ้าวันนี้เดินจนจุกุแร่เปียกละเดี๋ยวได้เวลาปิกบ้าน ไปทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้พอสวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
Not a shoelace I stepped on and fell, and not a preacher who's promising me hell. Ever since I met you, nothing can make me blue. Oh, ever since I met you, nothing can make me blue.